รอรับโชคใหญ่สี่วันเกิด ความรวยกำลังเข้ามา ชีวิตไม่มีสะดุด หยิบจับสลากรางวัลชุดใหญ่ อันดับหนึ่ง สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี ดวงการงานของคุณดีมาก โอกาสใหม่ๆ ช่องทางใหม่ๆ หรืองานใหม่ๆ กำลังจะมีเข้ามา ถึงจะมีความยุ่งยากพอสมควร แต่คุณก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อม และมีสติใช้เหตุผลให้มาก เพราะจะมีโอกาสไปได้ไกล หน้าที่การงานมีความมั่นคงเกินคาด หลังจากนี้ชื่อเสียงเงินทองจะมีเข้ามาเรื่อยๆ โดยเฉพาะการค้าการขายจะคล่องตัวมากยิ่งขึ้น ได้กำไรมากขึ้น จะมีเงินพิเศษเข้ามา ระวังอย่าให้ใครยืมเงิน เพราะมีโอกาสที่จะถูกโกงสูงมาก อย่าไปค้ำประกันให้ใครเด็ดขาด อันดับสอง สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ คนวันเสาร์มีเกณฑ์ที่ช่วงนี้งานจะเข้ามารุม บอกเลยว่าจะเกิดความเหน็ดเหนื่อยเป็นอย่างมาก แต่หน้าที่การงานจะมีความก้าวหน้า มีความสำเร็จเกินคาด เพราะมีคนคอยช่วยเหลือ ทำให้อุปสรรคต่างๆ หมดสิ้นไป ถึงงานหนักแต่เงินจะดี เพราะช่วงนี้เงินอยู่ในระดับที่ดีมาก จะมีรายได้เข้ามาเยอะมาก แต่ก็ขึ้นอยู่กับคุณว่าจะบริหารจัดการยังไง ถ้าบริหารจัดการดีๆแล้วก็เงินก้อนจะมีเข้ามาอย่างเรื่อยๆ หรือมีโอกาสงอกเงย อันดับสาม สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ การเงิน ดวงการเงินถือว่าดีมาก จะมีรายได้ ผลประโยชน์ และส่วนแบ่ง รวมไปถึงค่าคอมมิชชั่น จะเข้ากระเป๋าของคุณอย่างต่อเนื่อง ถือว่าชีวิตช่วงนี้สุขสบายเกินคาด ชีวิตของคุณจะประสบความสำเร็จในหลายๆเรื่อง โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงาน จะโดดเด่นมาก ค้าขายคล่องตัว หยิบจับอะไรก็เกิดผลสำเร็จ เป็นเงินเป็นทอง ช่วงนี้จะดวงดีตลอดทั้งปี สุดท้ายนี้ท่านที่เกิดในวันจันทร์ การเงินรายได้ถือว่าดีมาก ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัวเลยก็ว่าได้ รายจ่ายลดน้อยลง รายได้มีเข้ามารัวๆ วางแผนการใช้เงินดีๆ จะมีโอกาสที่จะมีเงินเก็บก้อนโต การงานก็โดดเด่นไม่แพ้ใคร ช่วงนี้ดวงดีทั้งการงานและการเงิน หากอยากทำอะไรให้รีบลงมือทำด่วนๆ เพราะโอกาสดีมีเข้ามาแล้ว ให้รีบไขว่คว้าไว้ โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจออนไลน์ ช่วงนี้การค้าการขายดีเยี่ยม มีโอกาสได้เงินเป็นกอบเป็นกำ ส่วนใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีโอกาสได้ลุ้นรางวัลใหญ่เช่นเดียวกัน ชื่อเสียงเงินทองจะมากองอยู่ตรงหน้า ชีวิตของคุณมีเกณฑ์เป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดง ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ